แต่เพียงไทยเราอย่าพลานยา ร่วมชาติร่วม เป็นพ่อใหญ่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฬ.จุฬารักชาติมาอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้มาเดี่ยวพาพวกบ้านมาด้วยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย และมีรุ่นจิ๋วมาด้วยออกมานี่ออกมานี่ อาสาสมัครเจอเมื่อกี้บอกว่าอยากจะขอพูดด้วย ก็เลยจะให้พูดก่อนทำไมถึงขึ้นมาวันนี้
อยากขึ้นมาพูดมั่งครับ
เมื่อกี้มันไม่ได้พูดแบบนี้นี่นะ เอาไหม
รักที่สุดคือแผ่นดินไทย ห่วงที่สุดคือในหลวง
มั่วเล็กน้อยนะคะจริงๆเมื่อกี้บอกว่ารักที่สุดคือในหลวงห่วงที่สุดคือ แผ่นดินไทย จะสังเกตนะคะว่าพวกเราชาวฬ.จุฬารักชาติ ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย กล้องก็จับหน่อยนะ หน้าตาดีๆทุกคน เพราะว่าพวกเราเป็นคนจิตใจดีงาม หน้าตาจึงดีตามไปด้วย ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า เมื่อหลายวันก่อน เห็นใน Facebook ของเพื่อนคนหนึ่ง เขาโพสต์ภาพ <coughs> ในตู่คังคก กำลังสำรากใส่ไมค์ ทำหน้าตา สแยะยิ้มใส่กล้อง เจ้าของ Facebook มีคำประกอบว่า ประทานโทษนะคะ คนเชี่ยอะไรหน้าตาน่าเกลียดตลอดเวลา เพราะว่าข้างในจิตใจมันไม่งดงาม มันมีแต่ความร้อนระอุมันมีแต่ความเกลียดชังมีแต่ความโลภโมโทสัน มีแต่ความรู้สึกที่อยากจะทำลายล้างแต่พวกเรามาด้วยจิตใจดี พวกเราวันนี้นะคะ ยังย้ำกันอีกครั้งว่า เรายึดเสมอว่าทั่วราชอาณาจักรเราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน เราจะมาสืบสานปณิธานที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราชพระนามแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านได้รักษาชาติรักษาอธิปไตยประเทศไทยไม่เป็นเมืองขึ้น ท่านได้เลิกทาสให้เสรีภาพกับประชาชน แต่วันนี้ เราจะต้องมากอบกู้แผ่นดินของเราคืนจากเหล่าคนชั่วที่มันคิดจะดูดกลืนผืนแผ่นดินไปเป็นสมบัติของพวกมัน ยอมไม่ได้ใช่ไหมพี่น้องคะ อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอนดุจบิดามารดอนเปรียบได้ยามสุขสโมสรทุกเมื่อยามศึกทุกยากไร้ประลาดเล้นรือควร เราจะต้องไม่ทอดทิ้งภารกิจของเราที่จะดูแลประเทศนี้ให้มีความสุขสงบและมีสันติธรรม คำว่าธรรมนั้นคือสิ่งที่พวกเรารักษา เรามาเพื่อรักษาหลักธรรม หลักกฎหมายหลักความถูกต้องหลักเที่ยงธรรม เราอยากจะบอกว่า ไม่อยากจะหาคำด่านะเราอยากจะบอกว่านักการเมืองชั่วชั่วที่กำลังยึดอำนาจอยู่ตอนนี้พูดเสมอว่า รักระบอบประชาธิปไตย ที่จริงแล้วคำว่าประชาธิปไตยนั้นก็แปลว่า มาจากเสียงของคนส่วนใหญ่ เวลาที่เรามารวมตัวกันเป็นคนส่วนใหญ่ก็ต้องมาวางกฎเกณฑ์กติการ่วมกันเขาเรียกว่ากฎหมาย เขาเรียกว่ากฎหมาย แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นหลักกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นปปช. นักการเมืองชั่วกลุ่มนี้บอกว่าไม่ยอมรับ แล้วมันจะยอมรับหลักอะไร ถ้าอย่างนั้นไม่เรียกว่าประชาธิปไตยเรียกว่ายิ่งลักษณ์ทักษิณธิปไตย ยอมได้ไหมคะ ขอเสียงให้หนักแน่นหน่อย เรายอมไม่ได้นะคะเพราะว่าแผ่นดินนี้บรรพบุรุษของเราสร้างมา ลูกหลานของเราจะต้องอยู่ในแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่มีสันติวัฒนธรรมเป็นแผ่นดินที่อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเป็นแผ่นดินที่ประชาชนได้มีโอกาสรับการจัดสรรฐานทรัพยากรอย่างเท่าเทียมเป็นแผ่นดินที่มีความเคารพกฎหมาย พี่น้องคะ พี่น้องลองตรึกตรองดูนะคะ ใครทราบเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายกระทืบถีบเอารองเท้าขว้างพระสงฆ์องค์เจ้าบ้างไหมคะ ทราบไหมคะ ดิฉันถามว่า ในฐานะพุทธศาสนิกชน ท่านยอมรับได้ไหม และไม่ต้องพุทธศาสนิกชนในฐานะของศาสนิก ศาสนิกคือผู้มีศาสนา จะเป็นแรบไบจะเป็นบาทหลวงจะเป็นโต๊ะอิหม่าม เป็นบุคคลที่เราก็ควรจะต้องให้ความเคารพนับถือเป็นบุคคลที่เราควรจะต้องละเว้นความรุนแรง คนไร้ศาสนา ภาษาไทยเขาเรียกว่าเดียรถี แต่นี่มันเดรัจฉาน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือคนอายุน้อยที่สามารถทำร้ายพระได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉาน แปลว่าเจริญทางขวาง ดังนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยให้บุคคลที่มี ความชั่วช้าหยาบช้าสารเลวเช่นนี้ ที่มีการสนับสนุนของกลุ่มบุคคลที่ส่งเสริมการกระทำความผิด พี่น้องคิดว่าประเทศของเราจะเป็นอย่างไร เราจะยอมให้ประเทศของเรา ตกอยู่ในเงื้อมือของคนที่หยาบช้าสารเลวไม่มีแม้แต่หลักธรรมะไม่มีแม้แต่หลักจริยธรรมยอมได้ไหมคะ ยอมได้ไหมคะ นี่คือหัวใจของเราชาวลอจุฬารักชาติ สิ่งที่เราจะมายืนหยัดวันนี้ก็คือว่า เราจะต้องช่วยกันเราเดินมาไกลถึงขนาดนี้แล้วพวกเราไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงพวกเราตั้งใจที่จะมากอบกู้ประเทศชาติของเราให้ประเทศนี้มีหลักกฎหมายประเทศชาติต้องมีหลักนิติรัฐซึ่งแปลว่าอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายกฎหมายไม่ใช่เรื่องของเผด็จการเป็นสิ่งที่มนุษย์ในประเทศนี้ร่วมกันสร้างขึ้นมา และกฎหมายนั้นก็จะต้องใช้อย่างมีหลักนิติธรรมนั่นคือว่าให้กฎหมายเป็นไปเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความถูกต้องเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ พี่น้องชาวจุฬาที่รักทุกท่าน อาจจะมีชาวจุฬาบางคนนะคะที่พลัดหลงไปดำรงตำแหน่งสำคัญอยู่ใน คณะโจรชุดนี้ ดำรงตำแหน่งระดับปลัดกระทรวง ดำรงตำแหน่ง ระดับเลขาธิการดำรงตำแหน่งระดับรัฐมนตรี อันนั้นดิฉันก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมของพี่ๆนะคะ เป็นวิบากกรรมที่พี่ๆอาจจะเคยไปรับความช่วยเหลือไปรับผลประโยชน์ของพวกเขามาก่อน พี่ๆก็ต้องใช้วิบากกรรมนั้น แต่ ช่วงเวลาที่ผ่านมา โดนคนด่าและสาปแช่งทั้งแผ่นดิน มันสิ้นเวรสิ้นกรรมกันแล้วพี่ ออกมา ออกมา ชาวจุฬาไม่รับใช้คนชั่วช้าสารเลว ออกมาได้แล้ว สิ้นเวรสิ้นกรรมที่เราติดหนี้ติดสินเขาแล้ว ไม่ต้องรับใช้อีกต่อไปแล้วเมื่อนั้นพี่ๆจะตอบตัวเองได้ว่าวันนี้พยองพระเกียรติเกริกไกรในนามชาวจุฬา พี่น้องที่รักคะ พี่น้องชาวจุฬาคะ พี่น้องโลกสวยคะ ออกมาเถอะค่ะ แผ่นดินของท่าน แผ่นดินของลูกหลาน อดีตการที่เรารักษา วันนี้ พี่น้องจะบอกว่าจะยืนก้มหน้ายอมจำนนให้เขาข่มเหงหรืออย่างไร ยอมไม่ได้นะคะ อยากจะบอกหลายคนโลกสวยบ่นว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่จะจบสักที พวกที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเหนื่อยแสนสาหัสแต่กูจะสู้ต่อ ประเทศชาติมีแต่ขยะไม่ช่วยกันกวาดแล้วมันจะสะอาดได้ยังไง จะมานั่งโลกสวยแล้วรอให้โลกสะอาดฝันไปเถอะพี่น้อง ออกมากอบกู้ด้วยมือของท่านเองอนาคตในวันข้างหน้าท่านจะตอบตัวเองได้ว่าลุงป้าพ่อแม่ปู่ย่าภูมิใจที่รักษาแผ่นดินไว้ให้พวกเธอ ความดีย่อมไม่ยอมแพ้แก่ความชั่ว เรามาเดินไม่ใช่เรามาสร้างความเดือดร้อนเราออกกำลังออกแรงมาเพื่อรักษาผืนแผ่นดินเพื่อรักษาประชาธิปไตยที่แท้จริงประชาธิปไตยที่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายไม่ใช่ประชาธิปไตยในมือโจร มวลมหาประชาชนที่เดินออกจากบ้านเพื่อมาต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะตัดสินอย่างไร รัฐบาลนี้บอกอย่างเดียวไม่ยอมรับแล้วมันจะยอมรับอะไรแล้วเมื่อไหร่เราจะต่อสู้สำเร็จถ้าเราไม่รวมพลังถ้าเราไม่ตัดสินใจเปิดประตูแล้วก้าวออกมาจากบ้านแล้วชูธงประชาธิปไตยชูธงบอกมันว่ามึงอย่าหน้าด้านต่อไป พี่น้องคะ พี่น้องที่มีโอกาสได้รับการศึกษาเล่าเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยมีคนก็ฝากบทกวีมาว่า เพียงหวังจะเฟื่องฟุ้งหรือจึงมุ่งมาศึกษาเพียงเพื่อปริญญาเอาตัวรอดเท่านั้นหรือ แท้ควรสหายคิดและตั้งจิตมุ่งยึดถือรับใช้ประชาคือปลายทางเราที่เล่าเรียน พวกเราเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งหลายคนต่อสู้ร่วมกันมาตลอดในหลากหลายมิติแต่แน่นอนวันนี้นะคะหลายคนก็อาจจะติดภารกิจต้องทำมาหากินเพราะว่าไม่ได้มีเงินจากการโกงชาติโกงแผ่นดินโกงชาวนามา เราเป็นเพียงตัวแทนส่วนหนึ่ง แต่เราเชื่อเหลือเกินว่าหัวใจของชาวจุฬาก็จะประกาศกล้าอย่างพวกเราว่าเราจะต้องต่อสู้กับความไม่ถูกต้องเราจะต้องขจัดอาธรรมไปให้พ้นจากแผ่นดินนี้วันเสาร์ที่ 29 มีนาคมชาวจุฬามวลมหาประชาชนเราจะผนึกกำลังกันเป็นแผ่นเดียวและต่อสู้เพื่อแผ่นดินไทยเพื่อลูกหลานเพื่อสิทธิเสรีภาพเพื่อความชอบธรรมของพวกเราออกมาด้วยกันค่ะ ออกมา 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 ถ้าท่านไม่มาก็อย่าหวังเลยว่าจะชนะ ออกมาสู้ด้วยกำลังใจ ออกมาสู้ด้วยความหวัง ออกมาจมเรือสลัดจมโจรเรือโจรให้มันทวงลงไปใต้พื้นที่พบอยู่ใต้ทะเลเราจะมีชีวิตอย่างสันติสุขต่อไปค่ะ และวันนี้ ชาวลอจุฬารักชาตินอกจากจะมาประกาศเจตนารมณ์ของหลักนิติธรรม หลักนิติธรรมเป็นเรื่องสำคัญ เกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติของการรับใช้ประชาชนเกียรติภูมินิติจุฬาคือเกียรติของการรักษาหลักนิติธรรม เราไม่ได้มามือเปล่า เรามีน้ำพักน้ำแรงเล็กๆน้อยๆของพวกเราที่จะมอบให้ด้วย วันนี้เรามาพร้อมเงินที่แคะกระปุกกันมานะคะขอเรียนเชิญผู้รับมอบค่ะ ตัวแทนของเรานะคะรุ่นพี่ของเราคุณบุญมาเตชะวณิชจะทำหน้าที่มอบค่ะขอเรียนเชิญรับมอบนะคะและที่เซอร์ไพรส์ยิ่งไปกว่านั้น ดิฉันเป็นคนรักษาของเพราะว่าของเนี่ยดิฉันซื้อมาด้วยการทำมาหาได้โดยสุจริต ทันทีที่เขาบอกว่าเคยมีบทสัมภาษณ์กำนันสุเทพลงในหนังสือลลนาปี 2525 ดิฉันก็คว้ามาจากหลังบ้านเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มอบไว้ให้ดูเล่นนะคะ หนังสือเล่มนี้คือประวัติศาสตร์ของชาติไทยมอบไว้ให้กำนันสุเทพนำไปประมูลหารายได้มาช่วยในการต่อสู้ของพวกเรา และเรายังมีอย่างอื่นอีกด้วยนะคะ เรารวบรวมเงินกันได้ครั้งที่แล้ว 367,000 บาทวันนี้ เล็กๆน้อยๆ 402,000 บาทค่ะ นี่คือพลังใจพลังกายพลังสมองพลังความคิดและพลังเงินจากนิสิตเก่านิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถานศึกษาสง่าพระนามค่ะ ขอบพระคุณท่านกำนันค่ะ วันเสาร์พบกันพี่น้องสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณฬอจุฬารักชาติค่ะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะขอบ